ครับ วันนี้เจ้าเงาะพามาดูมะละกอนะครับ ผมเป็นยังไงมั่งครับ โอ้โห ดกมากเลยนะครับ ผม แล้วเจ้าเงาะก็จะพาไปดูอะไรเอ่ยมาดูกันครับ ตามเจ้าเงาะมานะครับ ผมนี่ ตามเจ้าเงาะมาเจ้าเงาะจะพามาดูเรื่อยๆนะครับ ผม ว่าส่วนผสมผสานกันเดี๋ยวยังไงก็เจ้าเงาะพามาดูนะครับ ผมนี่คือมะละกอนะครับ ผมดกมากเลยครับ มีหลายต้นด้วยนะครับ ผมนี่ อันนี้พาไปขายได้หลายบาทแล้วนะครับ ผมไอ้ลูกที่มันเกิดก่อนนะครับ ผม แล้วมาดูต่อไปนะครับ เจ้าเงาะจะพาไปดูอะไรเอ่ยมาดูกันครับ ตามเจ้าเงาะมา ตามเจ้าเงาะมานะครับ เจ้าเงาะจะพามาดูมะม่วงเบานะครับ ผมตามเจ้าเงาะมาครับ เจ้าเงาะจะพามาดูมะม่วงเบาต้นนี้นะครับ ที่มดเคยกัดเจ้าเงาะนะครับ เรามาดูกันครับว่ามันดกแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเจ้าเงาะจะซูมให้ดูนะครับ ผมนี่ ดกไหมครับผมอันนี้ต้นนี้เมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้ว เจ้าเงาะเคยขึ้นไปเก็บมาแล้วนะครับ ผมเอาไปทำบุญนะครับ นี่แล้วดูครับดูความดกของเขาสิครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับต้นนี้ที่เจ้าเงาะเคยขึ้นไปนะครับ เคยขึ้นไป เก็บลงมาเพื่อจะเอาไปถวายวัดนะครับ ผมมาดูกันครับ นี่คือต้นเดียวกันนะครับ ผม นี่ครับ เป็นไงบ้างครับ เจ้าเงาะพามาดู ผลไม้ แถวบ้านเจ้าเงาะนะครับผมนี่มะม่วงเขาเรียกว่ามะม่วงเบานะครับ ผมกินอร่อยครับ กินกับน้ำพริกปลาหวานก็อร่อยครับ ผม น้ำพริกปลาหวานใส่กระปิด้วยนะครับ ผมอร่อยมากเลยนะครับ นี่เจ้าเงาะจะพาซูมใกล้ๆนะครับ ผม โอ้โห ดูลูกเขาสิครับ ดกกินอร่อยครับมะม่วงเบาเขาเรียกมะม่วงเบานะครับ มันจะกินอร่อยกินกับน้ำปลาหวานนะครับ ผมเป็นไงบ้างครับพี่ๆครับ น่าสนใจไหมครับ ดูมะม่วงครับ เดี๋ยวให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วมันจะโอ้โหกินอร่อยเลยนะครับ อันนี้มันยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะครับ ผม โอ้เดี๋ยวเจ้าเงาะพามาดูมะม่วงครับ ผม น่าทานจังเลยครับ ผมนึกถึงแล้วก็น้ำลายไหลเลยนะครับ พี่ๆคนไหนชอบทานของเปรี้ยวๆคงจะถูกใจน่าดูเลยนะครับ ผมนี่ มันบังอยู่ตามกิ่งก้านมันก็เยอะนะครับ ผมมันบังอยู่นะครับ ดูสิครับอยู่สูงนะครับ นี่เดี๋ยวเจ้าก็จะได้ทำการปีนขึ้นไปอีกทีนะครับ ผมงั้นคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเจ้าเงาะด้วยนะครับงั้นคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ